มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าเด้อ หมกปลา หมกปลาน้อย ใส่อีตู่ ใส่ต้นหอมเนาะ แซ่บๆ เด้อจ้ะ นี่ก็แกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันกับข้าวฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ มาเด้อ ข้าวกับสาวแตจ้า พี่น้องทุกท่าน FC ผู้ฮักแพงทุกท่านเด้อจ้าเด้อ หมกปลาแซ่บๆ